ใจละลาย มิกค์ทองระย้า เนรมิตลุคหล่อเท่พีคสุดโดนแคปชั่นแย่งซีน ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อสายแคปชั่นวลีเด็ดอีกคนในวงการบันเทิงสำหรับพระเอกสุดหล่อ มิกค์ทองระย้า เรียกว่าตั้งแต่ครองโสดมา เจ้าตัวก็มักจะมีวลีเด็ดอ่อยสาวได้กรี๊ดกราดอยู่บ่อยๆค่ะ ล่าสุดทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ต้องใจละลายละลาย เมื่อหนุ่มมิกค์ฟาดลุคหล่อเท่มาดคมเข้มโพสท่าเก๊กๆ ใส่ inner สุดพลัง บอกได้คำเดียวว่า ใครเห็นก็ต้องหลงรักกันเป็นแถวเลยค่ะ ขอยื่นใบสมัครเป็นคนรู้ใจกันเข้ามาเลยทีเดียว แต่ที่ทำเอาโฟกัสอีกหนึ่งจุด คงจะหนีไม่พ้นแคปชั่นสุดเด็ด ที่หนุ่มมิกค์เขียนว่า เคยลองเป็นคนโหดแล้ว แต่ดันอยู่ในหมวดน่ารักแหม่แหม่แหม่พออ่านแคปชั่นแล้ว ลืมมองหน้าของหนุ่มมิกค์เลยทีเดียวค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าแคปชั่นแย่งซีนใช่ไหมจ๊ะ